เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA Online 3 ทุกคนเลยนะครับ นี้เราก็จะกลับมาในช่วง ขอเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แล้วกันนะครับ ชื่อเดิมมันเรียกยากนะ ก็ขอเปลี่ยนเป็นช่วง ติดแตกแหก เฮ้อนะครับ ก็ น่าจะพูดง่ายกว่า นะ นี้เราก็จะมาตีกัน ขึ้นบวก5นะครับ 4 ตัวด้วยกันนะครับ โอเคครับ ขอตัวแรกไปก่อนเลยนะครับ นัสรี นะครับ โอเคมา เพราะว่ามันมีบวก5อยู่แล้วนะ ก็ 3 ที 2 3 ครับ อุ้ย 3 ไม่เต็มเลย นัสรีบวก5กลายเป็น0ครับ โอเค ตัวแรกไม่ติดไม่เป็นไร เพราะมันมีอยู่แล้วนะ ตัวที่2ครับ มาเตอร์ซักเกอร์ครับ โอเค พวกนี้มันไม่ค่อยแพงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ขอ4ทีแล้วกัน 2 3 และ 4 ครับ มาเตอร์ซักเกอร์บวก5ครับ เท่ากับ 0 ครับ เรียบร้อย ไม่นี่เอานักเตะมา ทิ้งๆคว้างๆยังไงเนี่ย ตัวที่3แล้วนะ อันนี้ใครไม่รู้อ่ะ ซอง ไม่รู้จักนะ แต่ว่าเปิด รู้สึกจะเปิดเบส 200 นะ 2010 ได้มานะครับ ได้มาบวก4เลย แล้วก็ผมก็หาตัวบวก3มา ตีนะครับ โอเค ลุยกันเลยขอ กี่ทีดี 3ทีเหมือนเดิมนะ โอเค 1 2 และ 3 ครับ 4บวก3 เป็น 0 0อีกแล้ว โอ้โห เอาละครับ ตัวสุดท้าย ที่ผมเก็บตัวนี้ไว้ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ตัวที่4มันมักจะติดอ่ะ นี่คือความรู้สึกนะครับ ก็ เพื่อนๆแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกตีบวกอ่ะ มันจะติด ยังไงทำให้รู้สึกยังไงก็ มันจะไม่เหมือนกันนะ แต่สำหรับผมเนี่ยตัวที่4เนี่ย มันไม่ธรรมดานะครับ โอเค มาครับ 3 ทีมา ดูที่จะติดสักตัวไหมเนี่ย โอเคครับ เบโกวิช 1 และ 2 และ 3 ครับ ไปเบโกวิชบวก5 โอ้โห สโล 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 บวกติด นั่นไงครับ ตัวที่4นะครับ โอ้โห อันนี้สำหรับผมนะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบ ยังไงอะ แต่ละคนผมว่าไม่เหมือนกันอะ อย่างที่ผมบอกอะ ผมมักจะแบบขึ้นบวก5ตัวที่4เนี่ย มักจะติดนะครับ มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอก <laughs> บางคนอาจจะแบบพึบเข้ามาติดเลยก็ได้นะ ก็ ตัวนี้ได้มายังไง ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็ ไปที่ทีมแล้วกัน อยู่ไหนวะ ไม่ได้เอาลงนี่ นี่ ได้มาจากการแลกเปลี่ยนนะครับ ที่ผมทำการแลกเปลี่ยนนักเตะให้มันได้แพงๆ แล้วก็ทำ achievement นะครับ ก็ได้บวก4มาก็เลย คิดว่า เอาแล้ว เดี๋ยวต้อง ขึ้นบวก5กันซะหน่อยก็ได้มานะครับ เบโกวิช 2014 นะครับ เป็นประตูที่ จริงทีมใหญ่ๆให้ความสนใจนะ แต่สโต๊กก็ไม่ขายนะครับ เพราะว่า เหนียวหนึบมากนะครับ ในเกมจริงๆ เอ้ย ในชีวิตจริงนะ แต่ในเกมมันก็แบบ มันสูง 200 มันอาจจะแบบ ช้าๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ เนี่ยครับ มันเป็นด้วยสรีระแล้ว ไอ้ค่ากระโดดเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลหรอกนะ ในการรับบอลน่ะ มันจะมีผลแค่แบบ ยังไงอะ ออกมาปัดได้แบบไม่ดี ไม่ก็แบบ ลูกกึ่งกึ่งกองหน้าแย่งโหม่งได้อะไรเงี้ย มันจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่มีผลกับการยิงมาแล้วกระโดดรับไม่มีนะครับ มันอยู่ที่การพุ่งรับบอลนะ TK พุ่งรับบอล TK รับบอลนะครับ แค่นั้นเท่านั้น ค่ากระโดดตรงนี้ก็ ไม่มีผลมากสำหรับรับบอลนะ โอเคก็ วันนี้ก็ได้เบโกวิชนะครับ บวก 5 มา 1 ตัวนะครับ สำหรับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ ผมตีให้ก็ ติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้แล้วกัน แต่ถ้าดูๆแล้วตี4ติด1เนี่ยก็ <laughs> คงจะไม่มีใครมาให้ตีนะโอเค แต่วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ที่ Channel นี้เลยนะครับ IOSNN Gaming นะครับ มีอะไรดีๆมาให้คุณดูแบบ บ่อยๆกันเลยนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ